ชีวิตของเราเปรียบเหมือนภาชนะดิน มีความเปราะบางยิ่งนัก ไม่รู้ว่าจะแตกสลายไปในวันใด เราถูกความแก่ ความเจ็บและความตาย เผาลนอยู่ตลอดเวลา สังขารร่างกายของเรา มีการเกิดดับ เกิดดับอยู่ทุกอนุวินาที แต่เนื่องจากมีความสืบต่อกันเร็วมาก เราจึงไม่ค่อยจะรู้ถึงการเกิดดับนั้น ทำให้เกิดความประมาทในวัยและชีวิต ดังนั้นผู้มีปัญญา ควรเร่งรีบทำความเพียร แสวงหาคุณค่าและเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยตรัสถึงเรื่องการสร้างบารมีของพระอินทร์ว่า ท้าวสักกะเทวราช ถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพยดาทั้งหลาย เพราะความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่สรรเสริญความประมาท ไม่ว่าในการไหนๆ บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท ในประวัติศาสตร์การสร้างบารมีของผู้มีบุญในอดีต เราจะได้ยินเรื่องของพระอินทร์กันบ่อยๆ เป็นเรื่องปกติที่มีในพระพุทธศาสนา หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า พระอินทร์หรือท้าวสักกเทวราชเป็นใคร มีจริงหรือไม่ บางครั้งเราก็ได้ยินว่า พระอินทร์ ลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือพระโพธิสัตว์ในยามคับขัน หรือบางทีก็เสด็จมาฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอินทร์ได้ทำบุญอะไรมา และทำไมถึงได้เป็นจอมเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ ท่านเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการทำความดี ได้ทำหนทางไปสู่สวรรค์ โดยประพฤติวัตบทเจ็ดประการ อย่างสม่ำเสมอ คือเมื่ออยู่ในโลกมนุษย์ ท่านได้เลี้ยงดูบิดามารดาตลอดชีวิต เป็นผู้มีความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล และตลอดชีวิตของท่านจะพูดจาเฉพาะเรื่องที่เป็นจริงเท่านั้น ไม่เคยโกหกเลย ท่านมีวาจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่เคยพูดคำหยาบที่ทำให้ใครเดือดร้อนใจ ไม่พูดส่อเสียดให้ร้ายผู้อื่น ไม่มีความตระหนี่ เป็นผู้มีความเสียสละ และท่านยังเป็นผู้ที่ไม่มักโกรธ มีความสงบเยือกเย็นประกอบไปด้วยจิตเมตตา ท่านได้ประพฤติคุณธรรมเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอตลอดอายุขัย เพราะฉะนั้นเมื่อละโลกไปแล้ว ด้วยบุญนี้ จึงทำให้ท่านได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกเทวราช ในสมัยก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่ามฆมาณพ เป็นคนมีอัธยาศัยดี มีความเสียสละ เวลาไปที่ไหนก็จะทำสถานที่นั้นให้เป็นที่น่าอยู่น่ารื่นรม เมื่อใครมาขออยู่อาศัยในที่แห่งนั้น เขาก็จะเสียสละให้ด้วยความยินดี แล้วก็ไปทำสถานที่ใหม่ให้น่าอยู่อีก พอทำเสร็จก็มักจะมีคนมาขออยู่อย่างนี้เรื่อยๆ เขาไม่ได้นึกโกรธเลย แต่กลับมองโลกในแง่แง่ดี คิดว่าช่างน่าปิติใจจริงๆ ที่คนเหล่านี้มาพักอาศัยอยู่ในที่ของเรา เราก็จะได้บุญไปด้วย พอวันรุ่งขึ้น เขาได้ถือจอบไปที่ลานหมู่บ้าน ไปไดหญ้า ปัดกวาดบริเวณนั้นให้เป็นที่อันน่ารื่นรม ผู้คนที่สัญจรไปมาก็อยากจะมาพักผ่อนที่ตรงนั้น ครั้นฤดูหนาวมาถึง เขาได้หาฟืนมาก่อไฟให้ชาวบ้านผิงกัน พอถึงฤดูร้อน เขาได้หาน้ำดื่มมาตั้งไว้ เพื่อให้ผู้คนที่เดินทางผ่านไปมาแถวนั้น ได้ดื่มน้ำแก้กระหาย ต่อมาเขาคิดว่า เราควรจะสร้างศาลาให้แก่คนเดินทาง และทำหนทางให้เรียบร้อย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็ได้ออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ ถือจอบและมีดเที่ยวดายหญ้า ตัดกิ่งไม้ที่รกๆ และทำหนทางให้ราบเรียบ เพื่อนเดินผ่านมาเห็นเขาก็ถามว่า สหายเอ๋ยมาเที่ยวทำอะไรอยู่แถวนี้ มฆมาณพก็ตอบว่า ฉันจะทำหนทางไปสวรรค์ของฉันนะสิ เพื่อนได้ฟังดังนั้นก็ชื่นชม และเกิดความเลื่อมใสในเจตนาดีของเขา เมื่อเห็นดีเห็นงามด้วย จึงลงมือช่วยเหลือ วันต่อมาก็มีเพื่อน ซึ่งมีความคิดตรงกันกับมฆมาณพ มาช่วยงานเพิ่มมากขึ้น จากหนึ่งคนสองคนสามคน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนรวมเป็นสามสิบสามคน ทุกวันพวกเขาจะพากันถือจอบ ถือมีดและอุปกรณ์ต่างๆออกจากบ้าน ด้วยใจที่ร่าเริงเบิกบาน แล้วก็ช่วยกันทำถนนหนทางให้ราบเรียบ ทุกคนต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกัน อย่างสนุกสนานบุญบันเทิง จนสามารถทำถนนไปได้ไกลถึงสองโยชน์ หรือประมาณสามสิบสองกิโลเมตร ผู้ใหญ่บ้าน เห็นชายหนุ่มเหล่านั้นกำลังทำความดีกัน ก็เกิดความอิจฉาริษยา แทนที่จะอนุโมทนา กลับกลั่นแกล้ง เพราะตนไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรด้วย ถ้าคนเหล่านั้นยิงนกตกปลาแล้วซื้อเหล้ามาดื่มกัน เราก็จะได้ไปร่วมด้วย แต่นี่ทำอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อย เสียเวลาทั้งวัน ด้วยนิสัยที่เป็นพาล ผู้ใหญ่บ้านจึงขัดขวางการทำความดีของมานพทั้งหลาย เพราะกลัวว่าหากชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสแล้ว ตัวเองก็จะไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอีก อาจจะให้ชายหนุ่มเหล่านี้มาเป็นผู้นำแทน แต่ถึงแม้ผู้ใหญ่บ้านจะขัดขวางอย่างไรก็ตาม ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เขาเหล่านั้นก็ทำความดีกันตามปกติ เพราะธรรมดาของบัณฑิตย่อมไม่หวั่นไหวในการสร้างความดี ในที่สุดเมื่อผู้ใหญ่บ้านห้ามไม่ฟัง จึงเกิดความโกรธแค้น ได้หาอุบายที่จะขจัดมฆมาณพและพวก จึงได้ไปเข้าเฝ้าพระราชากราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้า เห็นพวกโจรเป็นจำนวนมาก กำลังทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ขอให้พระองค์ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปจับกุมได้เถิดพระเจ้าค่ะ พระราชายังมิทันได้ทรงพิจารณา จึงสั่งให้ราชบุรุษไปจับโจร แล้วให้ลงโทษโดยการให้ช้างเหยียบ ช้างแม้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังรู้คุณของมานพเหล่านี้ จึงไม่กล้าเหยียบ มฆมาณพก็ได้บอกแก่เพื่อนๆว่า สหายทั้งหลาย เว้นเมตตาธรรมเสียแล้วที่พึ่งอื่นของเราก็ไม่มี ท่านทั้งหลายอย่าได้ทำความโกรธเคืองในผู้ไม่หวังดีต่อเราเลย จงมีเมตตาจิตต่อพระราชา และช้างที่กำลังจะเหยียบเราเถิด แม้ควานช้างจะใส่ช้างเข้าไปหลายครั้งก็ตาม แต่ด้วยอานุภาพแห่งความเมตตา ช้างนั้นจึงไม่เหยียบ พระราชาจึงสั่งให้เอาเสื่อลำแพนมาคลุมพวกเขาไว้ เพราะคิดว่า ช้างเห็นคนมากจึงไม่กล้าเหยียบ พอเอาเสื่อลำแพนมาคลุมไว้ ช้างนั้นก็ยังไม่เหยียบอีก กลับเดินถอยหลังออกไป พระราชาทรงเกิดความสงสัย จึงเรียกชายหนุ่มเหล่านั้นเข้ามา แล้วก็ได้ถามถึงความเป็นไปทั้งหมด ในที่สุดก็ทราบความจริงว่ามฆมาณพและเพื่อนไม่ได้เป็นโจร แต่ได้ตั้งใจทำความดีมาโดยตลอด พระราชารู้สึกซาบซึ้งในคุณธรรมของพวกเขาทั้งหลาย จึงทรงขอโทษที่ได้ล่วงเกินไป แล้วได้พระราชทานตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านให้มฆมาณพ ส่วนผู้ใหญ่บ้านคนเดิมพร้อมทั้งบุตรและภรรยา ก็ให้มาเป็นคนรับใช้ของพวกเขา และทรงได้พระราชทานช้างเชือกนั้นให้เป็นรางวัล เมื่อได้รับการสนับสนุนจากพระราชา มฆมาณพและพวก ก็ยิ่งสร้างความดีเพิ่มขึ้น เขาจึงสร้างศาลาขึ้นกลางหมู่บ้าน ให้เป็นที่พักอาศัยแก่พ่อค้า และคนเดินทาง ภริยาคือนางสุทันมา ก็ได้ร่วมบุญด้วยการทำช่อฟ้าศาลา นางสุนันทาได้สร้างสระโบกขรณี เพื่อให้คนได้ลงอาบและดื่มน้ำอย่างสบาย นางสุจิตรา ได้สร้างสวนดอกไม้หอม ทุกคนต่างก็ขวนขวายในบุญอย่างเต็มที่ เมื่อละโลกไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มฆมาณพก็ได้เป็นพระอินทร์ ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนนางสุชาดาคิดว่า เราเป็นภรรยาของมฆมาณพ เมื่อเขาทำบุญ เราก็คงจะได้บุญด้วย จึงไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำอะไรเลย ละโลกแล้วได้ไปเกิดเป็นนกกระยาง เพราะฉะนั้นใครทำบุญก็ได้บุญ ถ้าไม่ทำบุญก็ไม่เกิด เรื่องบุญบารมีนี้เราต้องสร้างเอาเอง ไม่มีใครทำให้ใครกันได้นะจ๊ะ พวกเรานักสร้างบารมีก็เช่นเดียวกัน ควรเอาเยี่ยงอย่างบัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน แล้วก็ตั้งใจทำความดีของเรา โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น แม้ใครจะไม่เห็นด้วยกับเราก็ตาม จงอดทนสร้างบารมีกันต่อไป อย่าหวั่นไหว จงมีกำลังใจที่เข้มแข็ง เมื่อตั้งใจจะทำความดีอะไรแล้ว จงทำให้สำเร็จ อย่าท้อถอย ให้เอาเป้าหมายเป็นหลัก แล้วลงมือทำเรื่อยไป จนกว่าจะสำเร็จบรรลุผลในที่สุด เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่าน หมั่นสั่งสมความดี ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันอย่างสม่ำเสมอทุกวัน อย่าได้ขาด ฝึกใจให้หยุดนิ่งในทุกอริยบท ไม่ว่าเราจะมีภารกิจการงานมากน้อยเพียงไรก็ตาม เราจะไม่ยอมเสียโอกาสในการปฏิบัติธรรม ให้ขยันนั่งธรรมะกันทุกวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์